อีก14 นาที ผมคิดว่าน่าจะใช่นะ น่าจะใช่เป็นซานหลิงซี เดี๋ยวดู ช่องที่3ดูว่า ใช่หรือเปล่า อันนี้ 6670D น่าจะไม่ใช่ น่าจะเป็นหมายเลข2นะ <coughs> นะครับ ที่นี่ก็ไม่ต่างจากประเทศไทยนะครับ ก็ มีแต่ อาอีกับอากงก็เอา กระเป๋า เข้าคิวเหมือนกับ <coughs> บ้านเราที่ว่า ของเราอ่ะใช้รองเท้า เข้าคิวกันต่อแถว แต่ที่นี่เขาใช้กระเป๋าเป้กันนะครับ ส่วนใหญ่จะไม่เห็น วัยรุ่น หรือว่าเด็กๆไปที่เขาไปเที่ยวนะ ส่วนใหญ่จะเป็น พวกคุณลุงและคุณป้าครับคุณลุงคุณป้าที่ไต้หวันเนี่ยแข็งแรงมาก เดี๋ยวเหลือเวลาอีกประมาณ 20 กว่านาทีครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่ซันหลิงซี กัน แล้วเราไปเจอกันที่โน่นนะครับ ไปกับผม GoWith Boom เราได้คิวที่ 37 นะครับ แล้วมารอรถนะครับ ที่ไหนได้ครับ รถเต็มทั้ง 3 คันครับ กว่าจะได้ไป กินเวลาไปตั้งนาน อ่ะ ถึงเวลาขึ้นรถแล้ว นี่คือ วิวระหว่างทางนะครับ มีทางโค้งสลับซับซ้อนไต่ขึ้นเนินเขาไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับขึ้นไปเรื่อยๆ สองข้างทางก็จะมี ต้นไม้ ทุ่งนา สลับกันไปเป็นรอบๆนะครับ ถือว่าเช้านี้เป็นการเดินทางที่ดีมากนะครับ ผมได้นั่งข้างๆกับ คุณลุงท่านหนึ่ง ซึ่งแกเงียบมากตลอดทั้งทาง ไม่คุยไม่จาอะไรสักอย่างเลย คือที่เงียบคือนอน ถือเป็นการเดินทางที่รู้สึกว่าตื่นเต้นมากนะครับ ในการเดินทางไอระยะทางประมาณ 2 ชั่วโมง ในการเดินทางครั้งนี้ที่ไป อุทยานแห่งชาติซานหลิงซี ที่หนานโถ เอามาดูสภาพหน้าตาคน หน่อยว่า ไหวไหม ดู ถึงกับกุมขมับเวียนหัวไปเลยครับ <laughs> สวัสดีครับเราถึงชีโถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเช็คอิน โรงแรมก่อนนะครับ พอดีรถที่ซานหลิงซีจะมาประมาณ 11:40 น.ตอนนี้เราต้องไปเช็คอินก่อน ไปทางไหนเนี่ย ก็แอบงงๆแป๊บหนึ่งที่แรกผมก็นึกว่า รถบัสอะจะไปที่ ซานหลิงซี แต่ตอนนี้ รถมาจอดที่ชีโถนะครับ แล้วเราก็ต้องไปโรงแรมก่อน เดี๋ยวเราไปเช็คอินฝากของเพราะว่าเช็คอินประมาณบ่าย 3แต่เรา ไป เช็คอินแล้วฝากของที่เคาน์เตอร์ไว้เดี๋ยวเราไปเดินเที่ยว ที่ไอ หมู่บ้านมอนสเตอร์กันก่อนเนาะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปที่ซานหลิงซีต่อ ครับหมู่บ้านปีศาจที่ชีโถครับตอนนี้เราเอา สัมภาระไปฝากที่โรงแรม ให้เดินสำรวจหมู่บ้านก่อนนะครับเพราะว่ารถบัสจะไปที่ซานหลิงซีประมาณ 11:40 น.นะครับเรามาสำรวจก่อน
ตอนนี้เรากำลังเดินทางลัดเลาะไปตามหมู่บ้านปีศาจนะครับ
หมู่บ้านมอนสเตอร์ชีโถ
ตั้งอยู่ในอำเภอหนานโถจังหวัดไถจง ประเทศไต้หวันนะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมและ บรรยากาศสไตล์ญี่ปุ่นที่ประดับประดาด้วยองค์ประกอบของปีศาจ โยไค เพื่อเป็นสัญลักษณ์เตือนใจในการอนุรักษ์ป่าที่มีร้านค้าร้านอาหารที่พักและกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับทีมปีศาจ และมีการตกแต่งด้วยโคมไฟปีศาจ และรูปปั้นโยไคต่างๆ เอาจริงๆจากที่ผมสัมผัสมานะครับ หมู่บ้านปีศาจอะตอนกลางวันเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ แต่จะไปสวยตอนกลางคืน เพราะว่า
นี่ครับเป็นร้านขายของฝากแล้วก็จะมีร้านเช่าชุด
จะมีแสงไฟจากโคมญี่ปุ่น จะออกสี
ก็จะมีกับข้าว
แดงๆ ส้มๆ สวยงามครับ เวลาเราถ่ายรูปอะไรมาถ่ายคลิปมาสวยมาก
มีกับข้าวนะครับ
เอาจริงๆ
เดินขึ้นมาก่อน จะถ่ายแค่นิดๆหน่อยๆครับเดี๋ยวตอนเย็นเรามา <coughs> ค้างที่นี่ เดินทางลัดมาครับ ช่วงนี้เราก็เดินลัดเลาะหาของกินที่หมู่บ้านไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปที่ซันหลิงซีต่อ ตอนนี้เราจะมากินข้าวเช้ากันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชีโถ เรามาลองกิน เป็นพวก เขาว่า ก๋วยเตี๋ยวท้องถิ่น นี่ แต่ผมสั่งไอ้เป็นพวก เขาว่าเป็นก๋วยเตี๋ยว หนานโถสไตล์ครับ อยู่ที่ ราคา 80 เหรียญ แล้วก็เป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวแห้ง 80 เขาว่าเป็นสไตล์หนานโถ เดี๋ยวเราลองมาชิมดูว่า จะ รสชาติจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราทานข้าวรอรถบัสกัน บะหมี่น้ำแต่รสชาติแบบ จืดๆหน่อย ก็คือน้ำ เหมือนน้ำต้มกระดูกหมูบ้านเราอะ โดยรวมแล้วผมถือว่าอร่อยนะครับ เราอาจจะไปปรุงอีกนิดหน่อยแล้วก็ สามารถทานได้ แต่ผมชอบบะหมี่แห้งมากกว่าหมี่แห้งอร่อย ผมชอบจานนี้ เดี๋ยวเราตามคุณลุงคุณป้าไปนะครับ นี่นักเดินเขาเยอะแยะเลย <laughs> แต่ละคนเขาใส่เสื้อกันหนาวมาหมดครับ มีแต่ผม นี่ ถามว่าหนาวไหมก็ไม่หนาวครับ <coughs> อากาศเย็นสบาย 12 องศา ที่นี่ไม่ค่อยเห็น วัยรุ่นหนุ่มสาวเขามาเดินกันครับ ส่วนใหญ่จะมีแต่คุณป้ากับคุณลุงกัน เป็นทางขึ้นบันได เดี๋ยวผมขอแวะถ่ายรูปแป๊บนึง
อันดับแรกเราจะไปไหนก่อน เดี๋ยวเราค่อยลงไปไหม เราไปหาน้ำตกก่อนไหม เราไปหาน้ำตกก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนขากลับเราค่อยแวะลง
เดินทางมากิโลกว่า ได้เจอน้ำตกสวย หายเหนื่อยเลยครับ เข้ามาอีกทางเราไปอีกทางเหนื่อย เฮลเลย <laughs> เดี๋ยวเราเดินทางไปต่อแล้วครับ ไปกลับไปทางเดิม ย้อนกลับไปใหม่ เจอน้ำตกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปจุดแลนด์มาร์คที่สำคัญก่อนเราต้องทำเวลาครับ ตอนนี้เราจะบ่าย 2แล้ว เพราะว่ารถรอบสุดท้ายประมาณบ่าย 4:30นะครับ ต้องกลับให้ทัน ไม่งั้นก็ไม่ได้ครับ
พอออกจากน้ำตกมานะครับ ขากลับ ผมก็เจออีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่ไอ ทางอาอี้กับคุณลุงอ่ะชอบเดินตอนกลับนะครับ ก็จะเดินลงมา สองข้างทางก็จะเป็นต้นสนนะครับกำลังเปลี่ยนสีนะครับ เป็นออกเป็นสีแบบส้มๆเหลืองๆหน่อย แล้วข้างล่างก็จะมีสะพานนะครับ สะพานแขวน ถือว่าสวยมากนะครับ เป็นจุดชมวิวจุดไอศึกษาธรรมชาติอีกที่หนึ่งนะครับของซานหลิงซีนะครับ ซึ่งตรงจุดเนี้ยจะเป็นจุดบนสุด หรือว่าจุดยอดสุดของน้ำตกที่เราไปถ่ายมาเมื่อกี้นี่เองนะครับ เพราะว่าเราก็ไม่เคยมา เนาะ เพิ่งมาครั้งแรก ไม่รู้เส้นทางจริงๆ เขาไปทางไหนเราก็ ย้อนไปย้อนมา ก็คือ ไปเองอะ่ะ เราไม่ได้สนใจแบบแผนที่อะไรทางนั้นอ่ะ คือแหกกฎ แหกธรรมชาติของเขาอ่ะ เอาจริงๆอ่ะตรงนี้นะครับ ถือว่าเป็นไอสถานที่ จุดแลนด์มาร์คสำคัญอีกที่หนึ่ง เป็นจุดยอด เหนือน้ำตกเมื่อกี้เนี่ยครับ พวกไออี้คุณลุงคุณป้าก็จะเอาอาหาร ไอให้อาหารปลากันตรงนี้นะครับ แต่ผมดูแล้วก็ เฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรน่าตื่นเต้นเท่าไหร่ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเดินกลับ ไปที่จอดรถกัน เพราะว่าใกล้ถึงเวลาที่รถจะออกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บตก อีกรอบนึง เพราะว่าน้ำตกที่ผมตามหามันไม่ใช่ที่นี่ น้ำตกที่ผมตามหาที่เห็นเขารีวิวกันเนี่ย ก็คือ มันจะมุดลอดใต้ถ้ำใต้น้ำตกไปใช่ไหม แต่ที่นี่เอ้าทำไมน้ำตกที่เรา คิดในหัวมันไม่เหมือนกัน ผมก็มานั่งคิด แล้วก็ดูคลิปไปที่เขารีวิวกัน เพราะว่าเอ้ามันคนละที่นี่หว่า ดูสีหน้า เหนื่อยไม่พอ จะต้องมาค้นคว้าหาน้ำตกอีก ดูดิ เอ้า จากที่ว่า one day trip จะกลายเป็น two day trip ไปเลย <laughs> เอาไง เอาไงทีนี้ คุณชาย เดินมาขาแทบหัก น้ำตกไม่ใช่ในสิ่งที่คิด เอ้า จะทำไงเนี่ย แต่ก็ตามหาใบเมเปิลแดงจนได้แหละ จากนั้นเราก็ต้องกลับไปที่พักเพื่อที่ว่าจะไปศึกษาหาน้ำตก ที่เขารีวิวกันเนี่ย มันอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราไปเจอกัน น้ำตกซานหลิงซี EP 2 ครับ
ไม่สูงมากนะครับ พอทน เรามาเช็คอินก่อน คูบา ทิปของฉัน
哎，你好，
嗨，你好。
你是台湾人吗？
对，台湾。
看起来像 Japanese。
Japanese <laughs> 不是啊，泰国人。
啊，泰国人。
对。
看看你的
เกิดเหตุแล้วคุณชาย พอมาถึงไอ้ที่พักครับ จะมาเช็คอิน ก็คุยสื่อสารกับไอ้เจ้าของโรงแรมไม่รู้เรื่องอีก คนละภาษาครับ เราก็มาทำงานด้วย ก็คุยได้นิดๆหน่อยๆครับ ไม่ค่อยจะคุยอะไรได้ อาอี้เขาก็ คุยภาษาอังกฤษก็ไม่ค่อยได้ด้วย เอ้า เดี๋ยวผมขอเช็คอินแป๊บนึงนะครับ คุยกับเขาให้รู้เรื่องก่อน เดี๋ยวเราจะดูบรรยากาศชีโถตอนกลางคืนต่อ
หาอะไรทานดีกว่า งั้นร้านไม่ไหว มันมืดแบบเป็นหมาล่า
พอเช็คอินเสร็จเรียบร้อยใช่ไหมครับ ท้องก็ร้องจ๊อกจ๊อกละสิ เอาทีนี้ก็มาหาอะไรทานดีกว่า เอาตอนกลางคืนมีอะไรทานบ้าง ก็เดินลัดเลาะ แต่ที่จริงอ่ะ ตอนกลางวันอ่ะ ร้านเปิดเยอะมากนะครับ พอตอน กลางคืนเท่านั้นแหละครับ ประมาณสักทุ่มกว่าๆกันนั่นแหละ ร้านปิดเงียบหมดเลย เหลือไม่กี่ร้านเองนะครับ แล้วก็ตามหาร้านที่ว่าจะกินอาหารโลคอลกัน พอมาเจอ ร้านร้านหนึ่งครับ ก็กลายเป็นที่เรากินเนี่ยเป็นเนื้ออบชีส ก็กลายเป็นอาหารสไตล์ตะวันตกอะครับ ก็สำหรับผมอะ อาหารตอนมื้อค่ำไม่เท่าไหร่ครับ ไม่เหมือนตอน กลางวัน ถือว่าตอนกลางวันเนี่ย เป็นอาหารแบบดั้งเดิมพื้นถิ่นของหนานโถจริงๆ ผมถึงได้ชอบมากนะครับ
เราจะทาน นี่ ได้มาแล้วครับ มีพิซซ่า มีซุป rice noodle rice noodle
น่าทานนะครับ เจอเนื้อ เป็นเนื้อนะครับ เป็นเส้นเป็นเนื้อ ตกอยู่ที่ 330 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเรามาชิมดูว่า จะอร่อยไหม เป็นชีสด้วย โอ้ อร่อย ก่อนจะกลับขึ้นไปพักที่ห้องนะครับ มาเจอตรงจุดนี้ feel มันได้จริงๆนะครับ ผมก็เลย ออกไป ซื้อเบียร์สักกระป๋องหนึ่งมานั่งจิบฟินๆสักหน่อย นี่ครับบรรยากาศ ยามค่ำคืนของหมู่บ้านปีศาจที่ชีโถนะครับ บรรยากาศที่เงียบสงบและอากาศเย็นตลอดทั้งวันและตลอดทั้งปีด้วยนะครับ